สวัสดีค่ะทุกคน ก็อยู่กับช็อกโก้กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างบ้านให้กับนางช็อกโก้กันนะคะทุกคน แต่บอกอะไรอย่างหนึ่งนะคะว่ามันแหลกนะคะทุกคน เพราะของมันเยอะนะคะทุกคน บางคนที่แบบสเปคมือถือสูงๆกว่านี้มันก็อาจจะไม่แหลกก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเป็นบ้านหลังเล็กๆก็แล้วกันนะ หลังเล็กๆที่มีแต่รัก ประมาณนี้นะคะทุกคน ถามว่าแค่นี้มันจะไปพออะไร เราไม่ได้ทำแค่นี้นะทุกคน เราจะทำเป็นห้องครัวด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะ จะเอาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วห้องนั่งเล่น โอเค ประมาณนี้นะคะ เท่ากันหมดเลย ต่อไปก็จะเป็นอะไรนะ ประตูทางเข้าค่ะทุกคน โอเค ครบแล้วนะคะ ต่อไปก็ เราก็จะใส่เป็นอันนี้ด้วยนะทุกคน อาจจะมีหยุดคลิปเป็นบางตอนนะ ก็เดี๋ยวฉันคิดว่าฉันจะล้อมรั้วสักนิดนึงนะคะ เอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไปเติมประตูค่ะทุกคน เอาแบบนี้ดีกว่าเนี่ย อันนี้ดีกว่านะคะทุกคน ทำการติดตั้งไปค่ะ นี่ ประตูอะไรนะ ประตูทางเข้าเป็นประมาณนี้ดีไหมทุกคน คุณคิดว่าดีไหม อันคิดว่าดีนะคะทุกคน หาก่อน คือมันมีเยอะมากเลยนะ สำหรับคนอย่างดิฉันก็อาจจะตื่นเต้นไปหน่อยนะคะทุกคน เพราะของมันเยอะค่ะ แล้วก็ นี่อันนี้ใส่ห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน อันนี้จะเอาใส่เป็นห้องน้ำก็แล้วกัน ประตูบ้านเอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน เหมือนช็อกโกแลตดีค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่ แบบเกลียดเสียงเบาๆของฉันก็ ลดเสียงได้นะคะ เราจะ ตกแต่งข้างนอกก่อนนะคะทุกคน หาสีที่มันแบบ ช็อกโกแลตหน่อยอะ ให้เข้ากับชื่อของเรานะคะ แป๊บนึงนะ อันนี้ดีกว่านะทุกคน มันไม่ได้เน้นบ้านให้มันสวยมากนะ เน้นให้มันพออยู่ได้ก็พอนะคะ หลังคา สีนี้ดีกว่าค่ะทุกคน คล้ายๆบ้านมิสเตอร์บีนเลยนะ โอเคติดหน้าต่างเสร็จแล้ว ไหนขอดูหน่อย ทุกคนดูนะ เฮ้ย ทำไมมัน ดูแบบ ตลกยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน ช่างมันเถอะเนาะ เราสร้างบ้านเอาไว้อยู่ ใช่ปะ คืออันนี้คืออันไม่ได้เน้นให้บ้านมันสวยนะทุกคน เน้นให้มันแบบพออยู่ได้นะคะ ถูกๆ หาสีที่มันแบบช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะ อยู่ไหน ทุกคนเอาเป็นประมาณนี้นะ ราดซอสมายองเนส เอาเหมือนกันทุกห้องเลย ดีกว่านะคะ เหมือนบ้านแคนดี้อ่ะ แต่ว่าเป็นบ้านที่มีแต่ช็อกโกแลตค่ะ เอ้ย ลืมติดตรงนี้ไปเลย เฮ้ยทุกคนอันเจอพื้นที่มันเป็นช็อกโกแลตนะ เนี่ย พื้นแบบนี้แหละ ฉันตามหาอยู่ ถูกใจฉันเลย บ้านช็อกโกแลตของฉัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ ตกแต่ง บ้านเสร็จเป็น ไม่ใช่ ประดิษฐ์ประดอยบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เหลือแค่ ตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เย้ ดีใจกันไหม เอาเคาน์เตอร์ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ อันคิดว่าดีแล้วนะ แล้ว ตรงไหนก็ได้เอาไว้วางอาหาร อันนี้เอาไว้วางอาหาร ใส่เข้าไปตรง นี้ค่ะทุกคน นี่ไง อันนี้ไง เอาไว้ล้างจานนะคะทุกคน เสร็จแล้วเคาน์เตอร์ของเรา ต่อไปก็ใส่เป็นเตาแก๊สอะไรนะคะทุกคน หาก่อนอยู่ไหนเตาแก๊ส ใส่เป็นเตาแก๊ส ตู้เย็น ตู้เย็นอีกเนาะ เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เนี่ยดูดีนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ใช้ได้มากเลย ต่อไปก็จะเป็น ตู้เย็น ค่ะ อยากได้เป็นสี สีไวท์ สีไวท์ค่ะ โอเค ตั้งไว้ประมาณตรงนี้ มีเลยเขตมาหน่อยนะ เอาโต๊ะเป็นประมาณนี้ดีกว่าเนาะ หาเก้าอี้ก่อน เก้าอี้ของฉันไปไหน หาก่อน อยู่ไหน เก้าอี้อยู่ไหน อยู่ตรงไหนเอ่ย เหมือนว่าเราจะเจอแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเซตกันหรือเปล่า นี่ ค่อยๆห่วงหน่อย ทุกคนก็พอนั่งกินข้าวได้นะ เสร็จแล้วนะคะกับ โซนห้องครัวของฉัน ต่อไปก็จะเป็น ห้องนอนค่ะ แป๊บหนึ่ง หาเตียงนอนก่อน เป็นประมาณไหนดี ฉันขอหาแป๊บหนึ่ง คนคิดว่าประมาณนี้ดีไหม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ท่านอนแต่ว่า มันก็นอนได้อะทุกคน เอาเป็นประมาณนี้ดีกว่านะคะทุกคน ดูดี เลยทีเดียวเชียว ตู้เสื้อผ้าก่อน อยู่ไหน ตู้เสื้อผ้า เฮ้ย อันว่าอันเจอแล้วนะ เนี่ย อันนี้นี่พอได้นะทุกคน ซื้อเลยค่ะทุกคน ทำการซื้อนะคะ เอาคลิปจะ10 นาทีแล้ว คลิปจะ10 นาทีแล้ว เดี๋ยวอันขอ รีบทำเร็วๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ ช่างมันเถอะนะคะ 10 นาทีก็ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันนาน อบอุ่น หา เอานี้ปูพรมก็ดีนะทุกคน เนี่ย ดูดีนะ ทำการเอาปรูค่ะ ห้องนั่งเล่นอยากได้โซฟาเป็นประมาณนี้อ่ะ สวยดีอ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะ เอาเป็นประมาณนี้ดีกว่านะคะ การแคสเกมก็ ต้องมีโต๊ะคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะทุกคน นี่ใส่ตรงนี้เลย ได้อยู่นะคะ ปูพรมสักหน่อยนี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนห้องนั่งเล่นของเรานะคะทุกคน ห้องน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ตกแต่งให้ดูนะคะทุกคนแต่อาจจะให้ดูตอนเสร็จเนาะเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ส่วนทางหลังบ้านเนี่ย คลิปหน้าเดี๋ยวอันค่อยใส่โต๊ะบาร์บีคิวนะคะอันหาไม่เจอจริงๆนะคะ ก็ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะห้องน้ำของเราก็คือ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ก็นอนสบายใจเฉิบเลยบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอันด้วยนะคะคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเอาไว้ EP หน้าเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย เฮ้ย